วันนี้เราก็จะมารีวิวนะ เป็นอของขวัญจากพี่อลิชานะ รู้สึกว่าเขาจะส่งมาจากเยอรมันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยมีอะไรมั่ง เราจะไปดูส่วนของลิปกันก่อน อย่างแรกก็จะเป็นลิปนะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยว่าลิปอ่าอันนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นของ Nembrel นะ จะเป็นของ Nembrel อันเนี้ยส่งมาจากเยอรมันนะ อันนี้ก็ใช้แล้วมั่งนะ แต่เราจะให้ดูว่าสีมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นอยู่ในโทนนี้นะ อันนี้ก็ราคาหลายบาทอยู่นะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะ เราไปดูต่อกันเลยชิ้นที่สองเป็นอะไร ชิ้นที่สองก็จะเป็นนี่เลยนะ ก็จะเป็นลิปเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของอ่าเดี๋ยวดูกัน อันนี้เป็นของ อืมรู้สึกว่าจะเป็นของ อะไรนะ Cover Mark เป็นของ Cover Mark นะ เดี๋ยวโทนสีของมันเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยโทนสีของมันจะออกสีแบบนี้นะ Cover Mark นี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยกว่าบาทนะ ก็แพงนะ ต่อมาชิ้นต่อมาก็จะเป็นนี่เลย เป็นเป็นมาเป็นเป็นชุดนะ ก็จะมีสองสีนะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะเข้ม แล้วก็นี้จะออกอ่าชมพูชมพูนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะ ชุดละประมาณรู้สึกว่า สองร้อยกว่าบาท ต่อมาก็จะเป็นนี่นะ เป็นลิปเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ เป็นลิปแบบ เป็นหัวแบบเนี้ย เป็นคล้ายๆแบบนี้ แบบว่าเป็นเป็นลูกลื่นนะ อันนี้เป็นของ อืม อืม วิทวิท วิทบิวตี้อะไรสักอย่างนี่แหละ วิทบิวตี้นะ อันนี้ราคาตกอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นลิปนะ อันนี้เป็นลิปแบบ เป็น เป็นคล้ายๆปากกา แล้วมันจะมีสองด้านนะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะ ก็จะเป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ Sunshine นะ เป็น Sunshine Movie นะ Sunshine เป็นของ Sunshine เฉยๆนะ ไม่ใช่ Movie ก็เดี๋ยวจะให้ดูสี สีมันจะเป็นแบบนี้นะ ทั้งสองทัวร์ทั้งสองด้านเลย ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย เป็นครีมนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นของ เอ่อ Sunshine เหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ตกอยู่หลายบาทและเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ต่อมาก็จะเป็น นี่เลยเป็นพาเลชุดใหญ่เลยนะ อันนี้จะรู้สึกว่า สวยมากเลย อันนี้เป็นของ เซเลบริตี้นะ เซเลบริตี้ อันนี้ตกอยู่ไม่กี่บาทหรอกชุดหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทอะคิดเป็นเงินไทยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในเลย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่นะ ก็จะมี อ่า อายแชโดว์นะ แล้วก็เป็นลิปนะ มีครบหมดเลยชุดนี้นะ เดี๋ยวอย่างต่อไปเลยก็จะเป็น นี่ blush on แบบกดนะ อันนี้เป็นของ Sienna Color นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดู สีของมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่แน่ใจนะว่าแม่จะเห็นชัดไหมนะ แต่ว่า อันสุดท้ายแล้วนี่เลย ก็จะเป็นของ เอส เค ไอ นะ เอส เค ไอ อันนี้เป็นเป็น ที่เขียนคิ้วนะ ก็จะมี ด้านเดียวนะ จะดูเป็นสองด้านแต่ความจริงเป็นด้านเดียว อันนี้ราคาตกอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะ คิดเป็นเงินไทย สรุปก็คือ เป็นของที่ไม่ได้เรื่อง ก็คือเป็นพาเลทที่ ยังไงอะเป็นเราถูกหลอกอะให้ซื้อ ก็ไม่ใช่หรอก ก็คือแบบ เขาอะถูกหลอก พี่ไอ้นั่นอะ พี่อลิลิชาอลิเชอร์ถูกหลอก แล้วก็เขาซื้อส่งมาให้เราอีกทีไง ตอนแรกก็โทรไปถามพี่เขานะว่า พี่พี่ตกลงอะ พอหนูใช้อะมันไม่ดี แล้วพี่เขาก็บอกว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็พี่ซื้อมาตามร้านค้า พี่ไม่ได้ไปซื้อในห้างหรอก แล้วก็พี่เขาบอกว่า ถ้าไม่พอใจยังไงเดี๋ยวให้โทรมาบอกพี่จะได้ซื้อใหม่ให้ แล้วก็บอกเขาไปว่าไม่เป็นไร แต่ว่าเขาก็มันมีอยู่ร้านนึงนะซื้อในห้างก็ อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ เนี่ยสองก็สองตัวนี้ อืมของ Sunshine กับ เอส เค ไอ อันนี้สองตัวนี้ได้ ใช้ได้นะ ใช้ได้ดี แต่ว่าลิปอะเจ้าตัวที่ว่าใช้ไม่ได้เลยก็คือ ไอ้เจ้าตัวนี้นะ มันจะเป็นของ Cover Mark นะ ไอ้เจ้าตัวนี้ใช้ไม่ดีเลย เพราะว่าพอเราซื้อมาใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย พอเราซื้อมา มันไม่มีลิป มันหักหมดแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้ลิปหายไปไหนนะ มันก็มีอยู่มั่งแหละ แต่ว่าพอเราใช้ใช้ไป ไอ้ที่มันติดอยู่ขอบๆอะ รู้ไหม พอใช้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ล้างนี่ เอาออกยากมาก ก็คือเป็นลิป แบบเอาออกยากติดอยู่เลยอะ ต่อมาจะถ้าเป็นเรื่องของบลัชออนนะ รู้ไหมทำไมเจ้าตัวนี้ถึงใช้ไม่ดี เพราะว่า <coughs> ไอของ เซเวน่าคัลเลอร์เนี่ย มันลิปอะตอนนั้นพี่ซื้อมานะมันใช้ได้ แต่ว่าบลัชออนเนี่ยใช้ไม่ได้เลย จะให้ดูสีของ ออกสีชมพูชมพูนะ รู้ไหมทำไมถึงใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันพอเราใช้เข้าใจไหม พอเราใช้อ่ะ มันจะคันๆนะ พอเราถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ใช้นี่ก็คือเป็นผื่นเลยนะ บางคนถ้าสำหรับแพ้นะ ต่อมาเจ้าตัวนี้ ที่ใช้ไม่ดีก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูครีมนะนี่อัน มันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นของจริงนะ มันจะต้อง พอลูบๆใช่ไหม เนี่ยพอลูบๆมันยังติดเป็นสีขาวอยู่เลย แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูของจริงนะ ของจริงเนี่ยพอลูบๆมันจะออกเลยนะ มันจะแบบว่ากลมกลืนกับสีผิวเรามาก ออกเลย จะไม่เห็นไปเลยนะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้อ่ะของ อ่า Celebrity นะ ที่ใช้ไม่ดีก็เพราะว่า พอใช้แล้วอ่ะมันจะ มันอยู่ไม่คงทนนะ มันจะตกนะ อายแชโดว์ตกร่องนะ แล้วก็คลิปที่สองเป็นต่อมานะคะ หลังจากคลิปนี้เราก็จะมาสอนอย่างอื่นกันอีก บ๊ายบาย